ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี และภูเขาที่โอบล้อมราวกับอ้อมกอดของธรรมชาติ มีบ้านไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่ปลายหมู่บ้าน หลังคามุงจากเก่าๆ ผนังไม้ซีดจางจากแดดและฝน บ้านหลังนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของแม่ม่ายคนหนึ่ง ชื่อคำเอ๋ย คำเอ๋ยเป็นหญิงวัยกลางคน รูปร่างผอมบาง ผิวกร้านแดดจากการทำไร่ทำนามาทั้งชีวิต นางสูญเสียสามีไปเมื่อหลายปีก่อนจากอุบัติเหตุในทุ่งนา เหลือเพียงลูกชายตัวน้อยชื่อบัวลอยเป็นกำลังใจเดียวในชีวิต ชีวิตของคำเอ๋ยไม่ได้ง่ายดาย นางไม่มีที่นาเป็นของตนเอง ต้องไปรับจ้างดำนา ถอนหญ้า และเก็บเกี่ยวให้ชาวบ้าน วันไหนมีงานก็ได้กินอิ่ม วันไหนไม่มีงานก็ต้องหุงข้าวผสมมันสำปะหลังเพื่อประทังชีวิต เสื้อผ้าที่ใส่ก็ปะแล้วปะอีก แต่ถึงจะยากจนเพียงใด คำเอ๋ยก็ไม่เคยคิดคดโกงใคร ทุกเช้านางจะตื่นก่อนฟ้าสาง ก่อไฟหุงข้าวในเตาดินเผา กลิ่นควันไฟลอยอ้อยอิ่งในอากาศ บัวลอยจะตื่นขึ้นมานั่งข้างแม่ คอยช่วยพัดไฟด้วยพัดใบตาลเล็กๆ แม่เหนื่อยไหม เด็กชายถามด้วยเสียงใส คำเอ๋ยยิ้มบางๆ ลูบศีรษะลูก เหนื่อยสิลูก แต่แม่ทนได้ ขอให้บัวลอยได้เรียนหนังสือ แม่ก็พอใจแล้ว แม้จะจน คำเอ๋ยก็พยายามส่งลูกไปโรงเรียน นางเชื่อว่าความรู้คือทางเดียวที่จะทำให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่า นางยอมอดข้าวบางมื้อเพื่อเก็บเงินซื้อสมุดดินสอให้ลูก วันหนึ่ง หลังจากทำงานในไร่ของผู้ใหญ่บ้านเสร็จ คำเอ๋ยเดินกลับบ้านผ่านป่าละเมาะ ระหว่างทางนางเห็นถุงผ้าตกอยู่ใต้ต้นมะขาม เมื่อเปิดดูพบว่าภายในมีเงินจำนวนมาก นับดูคร่าวๆ ก็มากพอจะทำให้ชีวิตนางสบายไปหลายปี หัวใจของคำเอ๋ยเต้นแรง เงินจำนวนนี้สามารถซ่อมบ้าน ซื้อควาย หรือแม้แต่ส่งลูกเรียนต่อในเมืองได้ แต่แล้วเสียงของสามีที่เคยสอนให้นางซื่อสัตย์ก็ดังก้องในใจ ของไม่ใช่ของเราอย่าเอา แม้เราจะจนก็อย่าให้ใจจน คำเอ๋ยสูดลมหายใจลึกๆ แล้วตัดสินใจหอบถุงผ้าไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพื่อประกาศตามหาเจ้าของ ไม่นานนัก เจ้าของเงินก็ปรากฏตัว เป็นพ่อค้าจากต่างหมู่บ้านที่ทำเงินหล่นหาย เขาดีใจมากเมื่อได้เงินคืน และพยายามยัดเงินส่วนหนึ่งให้คำเอ๋ยเป็นรางวัล แต่คำเอ๋ยส่ายหน้า ฉันแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ เงินนี้ไม่ใช่ของฉัน ข่าวความซื่อสัตย์ของแม่ม่ายยากจน แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน บางคนชื่นชม บางคนส่ายหน้าอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เก็บไว้เอง แต่คำเอ๋ยไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น นางกลับบ้านด้วยหัวใจที่สงบ คืนนั้นแม้จะมีเพียงข้าวกับเกลือเล็กน้อยเป็นอาหาร แต่คำเอ๋ยรู้สึกอิ่มเอมใจมากกว่าทุกวัน บัวลอยมองแม่ด้วยแววตาภูมิใจ แม่เก่งที่สุดในโลกเลย เด็กชายพูด คำเอ๋ยหัวเราะเบาๆ พลางกอดลูกแน่น ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลอดช่องฝาไม้เข้ามาในบ้านเล็กๆหลังนั้น ชีวิตยังคงยากจน แต่หัวใจของพวกเขากลับมั่งคั่งยิ่งนัก
ฤดูฝนปีนั้นมาถึงเร็วกว่าปกติ ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน จนลำห้วยท้ายหมู่บ้านเอ่อล้น น้ำไหลเชี่ยวกรากเข้าท่วมทุ่งนาและบ้านเรือนบางส่วน บ้านของคำเอยตั้งอยู่ที่ลุ่ม น้ำเริ่มซึมเข้ามาใต้ถุนบ้าน คำเอยต้องรีบยกข้าวของขึ้นที่สูง บัวลอยช่วยแม่ขนฟืนและกระสอบข้าว เสียงฟ้าร้องดังสนั่นจนเด็กชายตัวสั่น แม่ กลัวไหม บัวลอยถาม กลัวสิลูก แต่เราต้องเข้มแข็ง คำเอยตอบพลางจับมือลูกแน่น คืนนั้นน้ำท่วมสูงถึงบันไดบ้าน ทั้งสองต้องนั่งกอดกันบนแคร่ไม้รอให้ฝนซา หลายครอบครัวในหมู่บ้านก็ประสบชะตากรรมเดียวกัน รุ่งเช้าฝนหยุดตก แต่น้ำยังท่วมขัง ข้าวของเสียหายหลายอย่าง กระสอบข้าวที่คำเอยเก็บไว้เปียกชื้นจนใช้ไม่ได้ นางแทบทรุดลงกับพื้น เพราะนั่นคือเสบียงสุดท้าย แต่แทนที่จะจมอยู่กับความสิ้นหวัง คำเอยกลับลุกขึ้นและเริ่มช่วยเพื่อนบ้านที่หนักกว่าตนเอง บ้านของยายแสงถูกน้ำพัดกำแพงไม้พัง คำเอยพาบัวลอยไปช่วยเก็บกวาด ทั้งที่บ้านตนเองก็เสียหาย ชาวบ้านเริ่มเห็นน้ำใจของแม่ม่ายยากจนอีกครั้ง บางคนที่เคยดูถูกนาง เริ่มรู้สึกละอายใจ ผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกประชุมชาวบ้านเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย พ่อค้าคนเดิมที่เคยทำเงินหล่น ได้ยินข่าวน้ำท่วมจึงนำข้าวสารและอาหารแห้งมาบริจาค เขาจำคำเอ่ยได้และยื่นถุงข้าวให้ คราวนี้คุณรับไว้เถอะ นี่ไม่ใช่รางวัล แต่เป็นน้ำใจ คำเอยยิ้มและกล่าวขอบคุณ นางรับความช่วยเหลือด้วยความซาบซึ้ง เพราะรู้ว่าการรับอย่างมีศักดิ์ศรีก็สำคัญไม่แพ้การให้ หลังน้ำลด หมู่บ้านร่วมแรงร่วมใจกันซ่อมแซมบ้านเรือน ผู้ใหญ่บ้านเสนอให้คำเอยเป็นคนดูแลกองทุนหมู่บ้าน เพราะทุกคนเชื่อในความซื่อสัตย์ของนาง คำเอยลังเล ฉันเป็นแค่แม่ม่ายยากจนจะทำได้หรือ คนจนที่ใจซื่อสัตย์มีค่ากว่าคนรวยที่คดโกง ผู้ใหญ่บ้านตอบ ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของคำเอยเปลี่ยนไป นางยังคงทำงานหนักเหมือนเดิม แต่มีหน้าที่ใหม่ในการดูแลกองทุนหมู่บ้าน นางทำบัญชีอย่างละเอียดไม่ให้ขาดตกบกพร่อง บัวลอยเห็นแม่ทำงานก็ยิ่งขยันเรียน เขาตั้งใจว่าจะโตขึ้นเป็นครูเพื่อกลับมาสอนเด็กๆในหมู่บ้าน แม้ความยากจนยังหายไป แต่ความเคารพและความเชื่อมั่นจากชาวบ้านทำให้คำเอ่ยรู้สึกว่าตนมีคุณค่า
หลายปีผ่านไป บัวลอยเติบโตเป็นหนุ่ม เขาสอบชิงทุนได้ไปเรียนต่อในเมือง ด้วยความช่วยเหลือจากกองทุนหมู่บ้าน และแรงสนับสนุนของทุกคน วันที่ต้องจากบ้าน คำเอ๋ยยืนมองลูกชายด้วยน้ำตาคลอ อย่าลืมบ้านเรา อย่าลืมความลำบากที่เคยผ่านมา บัวลอยก้มกราบแม่ ผมจะไม่ลืมครับแม่ ชีวิตในเมืองไม่ง่ายสำหรับเด็กบ้านนอก บัวลอยต้องทำงานพิเศษควบคู่กับการเรียน แต่คำสอนของแม่ทำให้เขาอดทนและซื่อสัตย์ เขาเรียนจบและสอบบรรจุเป็นครูได้สมใจ หลายปีต่อมา เขากลับมาที่หมู่บ้านในฐานะครูหนุ่มประจำโรงเรียนเล็กๆ แห่งเดิม ชาวบ้านต่างดีใจ โดยเฉพาะคำเอ๋ยที่แก่ลงมาก แต่รอยยิ้มยังอบอุ่นเหมือนเดิม บ้านไม้หลังเก่าได้รับการซ่อมแซมใหม่จากเงินเดือนของบัวลอย แต่คำเอ๋ยยังใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อ วันหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่จากอำเภอมามอบประกาศเกียรติคุณให้คำเอ๋ยในฐานะพลเมืองดีเด่นด้านความซื่อสัตย์และเสียสละ ชาวบ้านพร้อมใจกันมาร่วมแสดงความยินดี คำเอ๋ยยืนบนเวทีเล็กๆใต้ต้นโพใหญ่ ใจเต้นแรง นางกล่าวเพียงสั้นๆ ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้รับอะไรตอบแทน แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ความดีอาจไม่ทำให้เรารวยเงินทอง แต่ทำให้เรารวยใจ เสียงปรบมือดังลั่น บัวลอยมองแม่ด้วยความภูมิใจที่สุดในชีวิต จากแม่ม่ายชาวไร่ผู้ยากจนที่เคยถูกมองข้าม วันนี้คำเอ๋ยกลายเป็นแบบอย่างของทั้งหมู่บ้าน ชีวิตของนางพิสูจน์ให้เห็นว่า ความซื่อสัตย์ ความอดทนและน้ำใจ สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ แม้บ้านจะเล็ก แม้ทรัพย์สินจะน้อย แต่หัวใจที่เปี่ยมคุณธรรม ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดในโลก